ยอดอร่อยมาก
ครับ
กะเพราเผ็ดไปนิดนึง
<laughs>
ไปดูความเผ็ด สวัสดีครับ สันต์สน ออนทัวร์ สันต์สน ออนทัวร์ เที่ยวและกิจกรรม สวยมากครับบริเวณนี้ นะติดกับริมน้ำแควน้อยหรือว่าแม่น้ำอะไร ของพื้นที่ บริเวณนี้เราเรียกอะไรนะ
วัดถ้ำเขาปูนค่ะ
วัดถ้ำเขา
วัดถ้ำเขาปูน
เขาปูน
ค่ะ
เอ่ออำเภอเมืองไหม
ใช่ค่ะอำเภอ
อำเภอเมือง แล้วแม่น้ำข้างหน้านี่
แม่น้ำแควน้อยค่ะ
อ๋อแควน้อยแควน้อยไม่ใช่แควใหญ่
ค่ะ
โอเค เรามีทางนี้
ตอนนี้เป็นแควน้อย
ครับ อ๋อโอเคเดี๋ยวไปชมหน่อย
ตรงนี้ก็วิวสวยค่ะ
วิวสวยนี่สวยนะ ดูนะครับสวยงามมากเลย สังเกตดูนะครับ โอ้ที่นี่เขาเรียกว่าวัดถ้ำเขาปูน มีเรือแพ มีเรือล่องแพ ล่องลำน้ำ แควน้อย นี่หลวงพ่อสังฆจาย นะครับ วันรับ เทือกเขาตะนาวศรี สุดแดนสยาม ดูนะฮะ โอ้สวย ไหนว่าชม จุดชมพระอาทิตย์ ร้านนี้ดีจังเลยเขามี น้ำ คลายความร้อนอยู่ด้านบน หมุนติ้วๆนะฮะ ลูกนั่งอยู่ในร้าน บารมี นะครับตรงนี้ก็เป็นมุม <laughs> มุมสวย <laughs> ร้านนี้ก็ออกแบบให้นั่งห้อยขาได้อะ ดีจังเลยอ่ะได้ชมวิวไปด้วย นะครับ อยู่ที่วัดเขาปูนนะ วัดสวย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 งาม สวยงามมาก
ร้านลานโพธิ์ครับเตี๋ยวหม้อดินตามนี้เลยครับ
ร้านลานโพ
ครับลานโพธิ์เตี๋ยวหม้อดินตามนี้เลยครับ
โอ้นี่ไง นะครับลานโพ เตี๋ยวหม้อดินอ่า อะไรนะเห็นไหมฮะ นี่ตัวอย่างอาหารไก่น้ำตุ๋นหมูน้ำใส สุดยอดแล้วก็อาหารตามสั่งด้วยดีจังเลยออกแบบให้นั่งแบบ ค่อยขาได้อ่ะ ดีนะ เดี๋ยวถามนิดหนึ่งน้องจ๋าวัดนี้คือวัดถ้ำ
เขาปูน
เขาปูนแล้วถ้ำอยู่ตรงไหนรู้ไหม
ด้านบนเลยครับตรงทางเข้าวัดมาจะอยู่ทางซ้ายมือครับ
อ๋อ อ๋อทางเข้าเลย เออเข้าขึ้นขึ้นลงไปยากไหม
ไม่ยากครับเขามีบันได
อ๋อ โอเคโอเคขอบคุณมากครับ เอ่อเอ่อเอ่อลานโพ เดี๋ยวหม้อดินนะครับ
คุณพ่อวันนี้ทานอะไรคะ
อืม วันนี้ ก็น่าจะเป็นผัดกะเพรา ไข่ดาว นะฮะ ที่ร้านลานโพ
ร้านลานโพ
นะก๋วยเตี๋ยวหม้อดิน นะครับ แต่ว่ามีอาหารตามสั่ง
อืม
นะฮะวันนี้ก็ทาน ผัดกะเพราไข่ดาว
จานก็ใส่ด้วยอะไรคะ
อ๋อเป็นอะไร
หม้อดินจานดิน
ดินเนาะดินเคลือบเนาะ
จานดินนะ
จานดินนะก็เอกลักษณ์นะสวย
เออเออ
แล้วก็
ก๋วยเตี๋ยวยังเป็นหม้อดินเลย
ก๋วยเตี๋ยวจะเป็นหม้อดิน
ก๋วยเตี๋ยวหม้อดินอ๋อ
นะฮะ หม้อดินดีมากเลย ก็แอบดีเดี๋ยวลองชิมว่า รสชาติเป็นอย่างไร อร่อยไหม ลองชิมหน่อยนะ อืม โอ้อ่ะ ไม่ได้ อร่อย นะฮะกำลังทาน ครับอร่อย นะฮะร้านลานโพ ใครที่เลยเข้ามาทางวัดถ้ำ เขาปูน อำเภอเมืองกาญเนี่ยนะฮะ บรรยากาศจะสวยงามมากตรงนี้ก็จะเป็นอาหารตามสั่ง แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยว
อยู่หลังเจ้าแม่กวนอิม
อยู่ ด้านหลังวัด ถ้ำเขาปูนนะขึ้นมาขับรถเลยก็มาเลยนะฮะ ตรงนี้ข้างด้านในนี้ก็จะมีร้านกาแฟอยู่สองร้าน ร้านกาแฟบารมีอีกร้านหนึ่ง แล้วส่วนตรงจุดแรกตรงนั้นจะเป็นเคิร์ฟ จุดเคิร์ฟนะฮะ ก็เป็นร้านกาแฟเหมือนกันนะครับมีอยู่สองร้านเลือกเลย สวยทั้งคู่นะฮะ เข้ามาชื่นชมดูได้ นะครับตอนนี้เราขอทาน ข้าวก่อนทานอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทานกาแฟด้านร้านเราเปิดนานยัง
ค่ะ
เพิ่งเปิดมาวันที่สี่ครับ
เดือนนี้
ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดอร่อยมาก
ครับ
แต่ กะเพราเผ็ดไปนิดนึง ไปดูทานเผ็ดไม่ค่อยได้
<laughs> ครับ
ใครที่สนใจก๋วยเตี๋ยวนะฮะที่แวะเข้ามาทางวัด ถ้ำเขาปูนเนี่ยนะฮะก็อย่าลืมมาทานก๋วยเตี๋ยวหรืออาหารตามสั่งได้นะฮะที่ร้านลานโพ เตี๋ยวหม้อดินซึ่งเปิดไม่นานอร่อยมาก ตอนเย็นๆ สวยใช่ไหมพระอาทิตย์ตกด้านไหนครับ
ครับ ด้านนี้
อ๋อทางด้านนี้ อ๋อ แหมมุมดีเลยนะ
ครับ
ทำเลดีมากเลย นะฮะท่านที่มาตอนเย็นก็ได้ชมพระอาทิตย์ตกด้วยนะครับ ทางด้านนี้นะฮะจะเป็นมุมพระอาทิตย์ตก ถ้าตอนเย็นจะสวยงามมาก นะฮะด้านใน นะฮะ นะฮะมีระเบียงให้นั่ง ให้เท้าให้อะไรได้สบายเลย นะครับ สวยงาม ชอบจังอ่ะ ว้าห้องนี้ไม่ใช่ของจริงหรอกนะ ดอกไม้ที่อยู่บนต้นลำโพง เนี่ยอ๋อ แต่ก็ทำไว้สวยอ่ะเป็น นะ ไม่ใช่นั่นหิน เป็นหินปูนนะครับ ดูนะครับสวยงาม นะฮะ ด้านหน้านี่นะฮะพระอาทิตย์ตก เป็นมุมที่พระอาทิตย์ตก นะครับ สวยเที่ยววัดถ้ำเขาปูนก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะฮะ ร้านลานโพ เตี๋ยวหม้อดินริมแม่น้ำน้อยเอ้ยแม่น้ำ แควน้อย นะครับ นะฮะ บรรยากาศดีขอเรียนเชิญนะครับ
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งกริ๊งด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ และโปรดติดตามตอนต่อไป